อยากได้อยู่แต่บ่ได้ถึงขึ้นพี่กิ มันผมหาเอา มันบ่ลุบ
แม้ระยะทางจากบ้านสู่ภูผาพึ่งจะห่างออกไปพอสมควร แต่เกือบทุกเช้าพ่อหมอพรหมมาแสงชมพูในวัย 86 ปี ก็ยังเดินทางมาด้วยจักรยานคู่ชีพด้วยท่าทางคล่องแคล่ว พ่อหมอคุ้นเคยกับป่าชุมชนแห่งนี้มาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่รุ่นปู่จนถึงรุ่นพ่อก็พามาที่นี่เสมอ เพราะมีพันไม้สมุนไพรนานาชนิดที่จะนำไปใช้รักษาผู้คนในหมู่บ้านให้หายป่วยหายไข้ ทุกๆวันที่ชาวตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ จะเห็นพ่อหมอพรหมมาหรือที่ลูกหลานชาวผู้ไทยจะเรียกกันอย่างคุ้นเคยว่าตาพรหมมา นำสมุนไพรที่เก็บมาได้หลายชนิดมาฟันเป็นชิ้นๆตากไว้ที่หน้าบ้าน ไม่นานก็มีชาวบ้านทั้งไกลและใกล้ เดินทางมาขอให้ตารักษาด้วยอาการของโรคต่างๆอยู่ไม่ขาดสาย
ยา
ยาเนี่ยเม็ดอ่อนยาน้ำนม ไทบ้านคุณว่าเพิ่นก็มาเอาน้ำตานี่แหละจ้ะมีแต่ตาเนาะที่ได้ที่เพิ่นเนี่ยยังมีข้อมูลของสมุนไพรแม่หญิงหลังคลอด
ตาพรหมมาเป็นหมอยาสมุนไพรที่เป็นที่รู้จักและเคารพนับถือของทุกคนในอำเภอกุฉินารายณ์ตลอดจนพื้นที่ใกล้เคียง จากวิชาความรู้ที่ได้เรียนมาจากบรรพบุรุษ ผนวกเข้ากับได้ศึกษาตำรายาโบราณจากหลวงปู่เสนแห่งวัดป่ากุดว่าขณะที่บวชเป็นสามเณร ทำให้ตามีความรู้อย่างลึกซึ้งในตำรับยาจากคัมภีร์ใบลานและแปลลงสมุดไว้ถ่ายทอดเป็นตำราให้ลูกหลานได้ศึกษามากมาย
คนเจ็บคอ ให้เอาแก้มจันแดง จันหอม ฝนกินดีแล เป็นเณรอายุ18 ปี แล้วก็เห็นนำอาจารย์เสน เป็นพระ ครูบาเพิ่นเป็นหมอยา อัน เณรครับ ไปเอาเครื่องนั้นให้แน่ ไปผมก็เลยเอามา มันบ่ถือมันดำ เอาย่างเป็นลงแดงๆนั่นเพิ่นว่า ผมก็ไปหาอีก แล้วก็เอามา อันนี้มันคัก ฮอดได้เป็นพระ แล้วพอเดือกเขียนอันนี้ให้ เขียน ยาใส่ใบลานเฮ็ดหนทำ แล้วก็มาอ่านเบิ่ง ยานั้นยานี้เป็นบอกเบิด
ตาพรหมมาได้เห็นความสำคัญของการใช้สมุนไพรเพื่อการพึ่งพาตนเองในชุมชน จึงได้ร่วมก่อตั้งกลุ่มสมุนไพรขันติธรรม โดยถ่ายทอดความรู้ตำรับยาดูแลหญิงหลังคลอด ประดิษฐ์ตู้อบสมุนไพร บำรุงมดลูก และเรียกน้ำนม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในระบบสุขภาพของหน่วยบริการในชุมชน ที่ทำหน้าที่ควบคู่ไปกับการรักษาแผนปัจจุบัน
แต่ก่อนตาพรหมาเป็นทำคนเดียว ตาเลยบอกว่าโอ้ยแก่แล้ว เลยมาตั้งกลุ่มว่ากลุ่มสมุนไพรขันติธรรม แกให้มาเลยบอกว่าเอาตัวนั้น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 ท่านสอนให้
ยาสมุนไพรที่ในมาเกอร์เตาอบ กำลังอบอยู่นี้ 1. เปลือกเป่า 2. เปลือกแดง 3. ว่านไผ่ 4. เพชรเทศ
เราจะร่วมกันอยู่ครับเด็กเกิดเราก็จะส่งให้เด็กเข้าไปยัง กลุ่มเพื่อให้กลุ่มได้ให้การดูแลสุขภาพตามวิถีแผนไทย โดยเฉพาะเรื่องการทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะปกติใช่ไหมครับเรื่องน้ำนมมดลูกเข้าอู่ประมาณนี้นะครับ
แม้จะมีแหล่งสมุนไพรอยู่มากมายในป่าชุมชน แต่ตาพรหมมาก็ตระหนักถึงการอนุรักษ์สมุนไพรไม่ให้สูญหายไป พื้นที่รอบๆบ้านของตาจึงเต็มไปด้วยพืชพันธุ์สมุนไพรนานาชนิด รวมทั้งยังริเริ่มปลูกสวนป่าสมุนไพรในวัดป่ากุดว่า ถ่ายทอดความรู้เรื่องสมุนไพรให้กับเยาวชนในโรงเรียนต่างๆ เพื่อสร้างจิตสำนึกในการปกป้องทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเอง
มีความภูมิใจ ที่ท่านทำมาแล้วก็ลูกหลานก็จะได้เห็นคุณค่าของพวกสมุนไพร
สวัสดีเด้อท่านอาจารย์พรหมาแสงชมพู่อาจารย์สมุนไพรผู้สอนสั่ง พวกหลานๆได้ถ่ายทอดออกแล้วเป็นกุ้มกุ้มใดดังประสงค์ โอ้นอคันทำงานมาหลายปีแล้ว45 ปี เห็นจะได้อยู่ หมู่หลานนอดีใจกะโด ป่านนี้จัง แม่นดี เด้อ
วันนี้ พ่อหมอพรหมมาแสงชมพู ปราชญ์ชาวบ้านอีสานภูไทย ได้รับการยกย่องให้เป็นหมอไทยดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2558 นอกจากจะเป็นความภาคภูมิใจของลูกหลานชาวกาฬสินธุ์แล้ว ความรู้แบบอย่างในการดำเนินชีวิต และภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพที่พ่อหมอได้สืบสานผ่านกาลเวลา คือสมบัติอันล้ำค่าของคนไทยทั้งประเทศ